สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งนะคะ ใส่พริกไทยดำด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้มา ชมเลยนะคะท่านผู้ชม ก็จะมี ตำ พริกไทยดำนะคะ ยี่สิบเม็ดใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะสิบกลีบค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็รากผักชีสองรากนะคะ หั่นใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ตำนะคะ ตำลงไปให้ ละเอียดนิดนึงค่ะ ใส่พริกไทยดำรากผักชีแล้วก็กระเทียมสิบกลีบนะคะ ตำแล้วก็ เอาไปยัดไส้หมูเด้งนะคะ หมูเด้งร้อยมิลลิกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอามาคลุกนะคะ เอามาคลุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ เอ่อ รสดีนะคะหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ปรุงจะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ ในเอ่อ หน้าที่จะยัดไส้นะคะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมสองต้นหั่นซอยนะเล็กๆใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ เล็กๆนะคะหั่นซอยใส่ลงไปค่ะสองต้นนะคะ แล้วก็คลุกนะคะ คลุกไส้ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งพริกไทยดำเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ปรุงรสในนี้ก็จะมีนะคะ ก็จะมีรสดีนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รสดีสองช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปนะคะ แล้วก็ยัดไส้กะหล่ำปีนะคะ เอากะหล่ำปีมายัดไส้นะคะ หัวกะหล่ำปีอย่างนี้นะคะ ผ่าครึ่งสี่เหลี่ยมนะคะ เอาไส้ออกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ต้มเลยนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หัวกะหล่ำปี แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เอามาปั้น เป็นก้อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็ตั้งต้มทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะสุกนะคะ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะสุกค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งพริกไทยดำค่ะ ปิดไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานให้สวยงามนะคะ จัดจานให้สวยงามค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ หัวกะหล่ำปียัดไส้นะคะ ยัดไส้หมูเด้งพริกไทยดำค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็โรย ต้นหอมสองต้นนะคะ หั่นเป็นคำๆค่ะ แล้วก็ผักชีสองต้นนะคะ หั่นเป็นคำๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งค่ะ เสร็จเสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำหัวกะหล่ำปียัดไส้หมูเด้งพริกไทยดำนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ